ในแต่ละปีการก่อสร้างต่างๆจะมีการใช้ทรัพยากรมากถึง 40% ของการใช้ทรัพยากรโลกและก่อให้เกิดขยะมากถึง 1 ใน 3 แถมยังมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเป็น 2 เท่าในปี 2025 อีกด้วยนะครับถ้าเรายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยนอกจากทรัพยากรจะหมดโลกแล้วปริมาณขยะก็จะเพิ่มมากขึ้นจนล้นโลกอีกด้วยละครับ Circular Economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนจึงเป็นทางออกที่จะทำให้เกิดการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าก่อนที่มันจะกลายเป็นขยะนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.สิงห์ อินทรชูโตหัวหน้าคณะที่ปรึกษาศูนย์วิจัยและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดหรือ MQDC ถึงเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับอาจารย์สิงห์
สวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์พูดถึงการนำ Circular Economy หรือว่าเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยมาใช้ในวงการอสังหาริมทรัพย์หรือว่าวงการออกแบบให้ฟังหน่อยครับ
Circular Economy นะครับเป็นเรื่องที่เป็นนโยบายแห่งชาติแล้ว ฉะนั้นเนี่ยหลายๆองค์กรนะครับก็จะเริ่มมาพูดคุยกันเกี่ยวกับการลดการใช้ทรัพยากร การหมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช้มากที่สุด ผมในฐานะของศูนย์วิจัยนะครับที่อยู่ภายใต้ MQDC เครือใหญ่คือ DTGO นะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่ศูนย์วิจัยเนี่ยเร่ง speed มาก ในการหากระบวนการหาเทคโนโลยี หาวัสดุใหม่ๆ มาเปลี่ยนมากลายร่างให้กลายเป็นวัสดุในการก่อสร้างแห่งอนาคตหนึ่งในส่วนหนึ่งของศูนย์วิจัยนี้คือ well-being materials green materials upcycle materials
อาจารย์ช่วยยกตัวอย่างการนำเอาวัสดุเหลือใช้มาผ่านกระบวนการ upcycling ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ทุกโครงการที่เป็นโครงการใหญ่ๆเนี่ยเราจะมีการลงเสาเข็มก่อนใช่ไหมครับหลายๆครั้งเนี่ยเราต้องสั่งซื้อเสาเข็มเผื่อความยาวเอาไว้ไอ้ส่วนที่เหลือ1เมตร2เมตรเนี่ยครับเราต้องตัดออกโดยส่วนใหญ่เราก็จะเอาไปฝังกลบนี่เป็นโครงการหนึ่งเลยเราเก็บเอามานะครับมาบดแล้วก็เอากลับมาใช้ในโครงการเรามีแคมเปญหนึ่งเมื่อ2ปีที่แล้วครับว่าเราจะเป็นพื้นที่รองรับพลาสติกที่เหลือทิ้งเอากลับมาใช้ในการก่อสร้างกลับมาแปลงเป็นเส้นใยให้ชุมชนเนี่ยขึ้นรูปออกเป็นพรมขอบถนนเอาพลาสติกที่มันเหลือเป็นเศษๆดำๆรีไซเคิลไม่ได้แล้วเราสามารถพัฒนาเป็น aggregates เอาไปผสมในคอนกรีต mix ได้
ทางตัวอาจารย์เองแล้วก็ MQDC คาดหวังที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เกิดขึ้นกับวงการอสังหาริมทรัพย์และการออกแบบบ้างครับ
เราคาดหวังตั้งแต่ต้นเลยนะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเกิด Circular Hub แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถประหยัดทรัพยากรให้กับ generation ข้างหน้าได้เราสร้างโลกที่สวยงามได้จากการร่วมมือกันแบบนี้แหละแต่ต้องจับมือกันอย่างจริงจังและก็จริงใจครับ
การออกแบบที่ดีนอกจากความสวยงามแล้วยังต้องสร้างสรรค์สิ่งที่ดีให้กับโลกใบนี้ของเราอีกด้วยนะครับ